สมัยที่อาตมายังบวชใหม่ๆโยม อาตมาก็เป็นคนเสเพจักหน่อย คืออาศัยเจ้าวัดบ่ให้วัดอาศัย คันบ่เป็นภาษาเจ้าบ้านก็คือส่งจิขี่ข้านนั่นล่ะ สาหลอกสาลาก็บ่อยากสิเฮ็ด บาดที่นี่พอแต่อาตมานี่อายุหลายขึ้นมา ก็เริ่มเห็นความผิดพลาดของเจ้าของ ก็เลยอยากสิแก้ไขอดีตเจ้าของบาดที่นี่ อาตมาก็เลยตัดสินใจกลับไปที่วัดเก่า ไปขอโอกาสจากเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสรูปนั้นก็คือพระครูสมภพบ้านคำแค้นใต้ มีโอกาสไปเปลี่ยนแปลงเจ้าของอยู่ประมาณ สามสี่ เดือน กับพ่อสมควรที่แก้ไขอดีต ลุกตั้งแต่ตีสี่มาปัดกวาดใบไม้ถูสลอกถูศาลา บ่เคยขาดบิณฑบาตคือเก่า โยม บุญที่ยิ่งใหญ่มหาศาลอีกบุญหนึ่งก็คือบุญการให้อภัยคน ให้โอกาสคน อาตมาเชื่อว่าอีกหลายคนนี่โยม ยังอยากปรับใจเจ้าของเป็นคนดี คนเฮาสู่คนมันก็สิบ่ซัวดักดานไปสู่คนดอก ยอมเปิดตัวเปิดใจสักครั้งหนึ่ง คันมันซัวเกินสองครั้ง เฮาก็อย่าสิไปให้อภัยอีกเลยอย่าสิไปให้โอกาสอีกเลย ก็อยากฝากไว้ให้คิด ขอเจริญพร